สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกคนครับ สวัสดีลูกๆหลานๆที่รักครับ วันนี้ยิ้มยาวยั่งยืน มาถึงตอนที่ 27 แล้วครับ ตอนที่ 27 นี้ให้ชื่อหัวข้อว่า ก็ยังดีกว่า หากพวกเราต้องการติดตาม ยิ้มยาวยั่งยืนและเพื่อนหนุนใจ ซึ่งออกอากาศออนไลน์ ทุกวันอังคารพฤหัสและเสาร์ก็กดติดตาม กดกระดิ่งเตือนไว้นะครับ จะได้เรียนรู้ร่วมกัน แบ่งปันความคิดเห็นความรู้สึกร่วมกัน ได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอครับ ก็ยังดีกว่านะ เป็นคำที่มีพลังมาก ซุกซ่อนเร้นความหมาย โอกาสที่เปิดกว้างของชีวิต หลายๆ ครั้งเวลาเราเจอสิ่งที่ยากลำบาก เรารู้สึกว่าโอ้จะผ่านไปได้ต้องอดทนเหลือเกิน หลายๆ ครั้งเราต้องอดทนมากครับ หากเรารู้วิธีการแก้ไขปัญหาที่จำกัด วันนี้เราเพียงใช้หลักว่าก็ยังดีกว่า จะสามารถเสริมสร้างสติปัญญาของเราให้ก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคได้ง่ายขึ้น เราเจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องโรคไวรัสที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลก ขณะนี้แม้จะมีวัคซีนออกมา ก็ยังต้องลุ้นกันอีกว่าจะมีผลข้างเคียงไหม และถึงใช้ได้ดี ไวรัสก็กลายพันธุ์ มีตัวใหม่เกิดขึ้นมาอีกแล้ว แต่ถ้าเรามองในแง่ก็ยังดีกว่า ก็หมายถึงว่า ถึงแม้มันจะเกิดไวรัสคุกคาม แต่มันก็ยังดีกว่า สงครามโลก ซึ่งระเบิดลงทีหนึ่งเสียชีวิตพร้อมๆกัน หรือมีการสู้รบนองเลือด ตรงนี้เนี่ย ใน 100 ล้านคนที่ติดเชื้อ เสียชีวิต 2 ล้าน นั่นก็หมายความว่ายังมีอีก 98% นะครับ คือใน100เสียชีวิต 2 แต่ก็มีรอดถึง 98 ถ้าพวกเราดูแลตัวเองดีทั้งร่างกายและจิตใจ เราสามารถอยู่เหนือค่ามาตรฐาน และอยู่ในกลุ่มคนที่รอดพ้นได้ รอดพ้นทางกายยังไม่เท่าไหร่ ถ้ารอดพ้นทางจิตใจ จะทำให้เรามีพลัง ที่จะลุกขึ้นก้าวทำสิ่งที่งามต่อไป ในทุกๆปัญหา จะมีแง่ดีซ่อนอยู่เสมอ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เราก็ยังนึกว่า ก็ยังดีกว่า ที่วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ เรายังแก้ไขสิ่งต่างๆได้ ถ้าวันนี้คนมาให้ร้ายเรา บูลลี่กลั่นแกล้งเราไม่ว่าจะโดยตรงหรือในสื่อออนไลน์ เราก็รู้สึกว่า ถ้าเขาทำทางออนไลน์ก็ยังดีกว่า ที่เขามาทุบตีเรา เพราะฉะนั้นในทุกๆเรื่องมันจะมีแง่งามซ่อนอยู่เสมอ ถ้าเรามองหาแล้วเราจะมองเห็น วันนี้ถึงแม้ว่าเรา จะไม่สามารถพบหน้าพบตัวกันได้จริงๆ แต่พบกันทางออนไลน์ ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้พบกันเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรามีและเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ มันก็ยังดีกว่า เรื่องอื่นๆ ที่เลวร้ายไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้น ก็ยังดีกว่า ที่เราได้พบปะกัน สื่อสารกัน ก็ยังดีกว่าที่วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่ ได้ทำสิ่งดีงามดีๆร่วมกัน ก็ยังดีกว่าที่เราลุกขึ้นสู้ ยังดีกว่าที่เรา ยอมแพ้ ไปกลางทาง ขอให้พวกเราแปลความทุกข์ที่ทนเก็บไว้ ให้เป็นกำลัง เอาความผิดหวังนั้นเป็นเครื่องทดสอบ พิสูจน์กำลังใจ เอาความแพ้ให้มันช่วยเตือน ให้ระวังไว้ และวันนั้นก็คงไม่ไกลไปกว่า ที่พวกเราจะก้าวไปหามัน มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะทุกคนครับ สวัสดีครับ